คือผมเองนี่เบื่อ
สวัสดีวันนี้ข้อยจะมาทำพิซซ่าแบบอิตาเลียน
เอาไอเทมที่อยู่ในกระเป๋า
ปรุงอาหารเขาบอกว่ายากแต่ข้อยจะบ่เชื่อ
แบบเหลือตายหลังจากนั้นเนี่ยผม
มันจะยากขนาดไหน
ตามสี่เหลือ
ความร้อนใกล้แล้ว
ซึ่งผม
ข้อยบ่สน
บอกเลยว่าซึ่งเป็นบอสใหญ่ที่สุด
ไอ้นี่คืออะไร
เกม
ของขวัญนะ
อีซี่
บ้านข้อยบ่สนบ้าน
ตัวหลักของผม
อยู่เล็กอยู่ใหญ่เรื่องข้อย
ไม่มีใครสู้ได้เลยแต่ว่าอย่างที่ผมว่าแหละก็เป็นเกมที่
อันนี้ ผู้ว่าแมลงสาบ
ชอบมาก เอาไปเลยสิบเต็มสิบ ถึงผมจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวกับเกมในวัยเด็กแต่ว่าความจริงก็พูดถึงการ์ตูนทุกรอบเลยนะคือพอดีว่า
ค่อยเปลี่ยนแคชเชียร์ได้ปะ
มากแต่เนื่องจากว่าเกมในวัยเด็กของผมเนี่ยมีหลายเกมมากก็คลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยว
อะไรวะ
วัยเด็กด้วยเหมือนกันถ้าเพื่อนๆชอบกันนะและทุกคนใจเย็นก่อนผมรู้ว่าผมหายเวลาไปเกือบเดือนเนี่ยคือบางทีผมก็มีโปรเจกต์อย่างอื่นเนี่ยซึ่งทำอยู่ครับถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรเนี่ยก็ติดตามที่เพจ Facebook และให้ดีนะครับก็เข้าไปกดไลค์ดูได้นะแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเกมในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นเกมไหนเนี่ยก็ เล่าให้ฟังกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เป็นกอใหญ่ที่ขนาดใหญ่มาก แต่ก็ยังดูขาว เธอจะกินอะไร
คือเกมในวัยเด็กที่มี เกม ใช่ครับมันมี แต่เกมในวัยเด็กที่อยู่ในความทรงจำของผมเนี่ยมีเยอะมากก็เลยเกิดเป็นคลิป อี พี สองขึ้นมาแต่ว่าใน อี พี นี้ผมจะไม่พูดถึงเกมบอยแต่พูดถึงเกม พี ซี ที่มีให้เลือกเล่นมากมายแถมยังมีกราฟิกที่สวยงามกว่าเกมบอยอีกด้วย
พิซซ่าชีส
เคาน์เตอร์ครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าเคาน์เตอร์ หรือจะเรียกภาษาก็ได้ว่าคอหรือว่าสั้นกว่านั้นอีกก็คือ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมยิงปืนที่ทุกคนรู้จักกันดีเพราะคนชอบเอาลงในห้องคอมที่อยู่ส่วนกติกาการเล่นก็ง่ายๆนั่นก็คือฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นตำรวจและอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นโจรและต่างฝ่ายก็ต่างต้องยิงต่อสู้กัน
เอาอันนี้ไป พิซซ่านาเชล่า พนักงานทำไม่ยากกันนะ
ตำรวจได้
เพิ่นทำสไตล์อิตาเลียนนี่นะ
ตำรวจเพื่อตัวประกัน
มันบ่เป็นอิตาเลียนเลยมันบ่มันบ่แซ่บเด้อ
ได้ และ ที่ลงมาเป็นแค่สิ่งเดียวแต่ก็มีบางอย่าง
สูตรอะไรวะนี่
เช่นเมื่อที่ความสนใจชอบอ่านชื่อแบบช่องซ่อน
ฮัลโหลเติ้ล คุณอยากกินอะไร
ทุกครั้งที่ผมได้ยินคนพูดแบบนี้ผมก็จะ
ทุกอย่างดูน่ากินจะขอเวลาแป๊บ
ผมเล่นเกมนี้เนี่ย
เอาพิซซ่ามาชิลาไป
ที่ตาย
คุณดีมากไม่ต้องบอกผมทำงานนี้มาห้านาที
แย่มากรับรองว่า
ฉันบอกแล้ว
ลองผมเนี่ยคำแรกของทุกคนก็คือโดนยิงตาย
คุณทำท่าน้ำเปลือคอยทำงานนี้มาหกชั่วโมง
ที่ผมอยากจะบอกเคาน์เตอร์แต่สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือ ทำไมทุกคนถึงฆ่าฉัน
เอา พิซซ่าชาลา หรือปูนกับบลู น่าเป็นดินบอกมากกว่า
เกมแรกๆที่ทำให้คุณคุ้น
ในที่สุดค่อยก็ได้เงิน
ว่า ประสบการณ์เล่นหลักๆเลยก็คือ
สามร้อยสี่สิบเหรียญ
ฮีโร่
เป็นไปบ่ได้
มันอาจจะไม่แค่นี้ก็จริง
ค่อยบ่เชื่อ
แต่ความสนุกของเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ระบบการเล่นเท่านั้นแต่เป็นการที่ผู้เล่นทุกคนสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นในเกมได้
แต่จะกินอะไร
ได้เจอกับเด็กที่ใจดีมาช่วย
แต่จะกินอะไร
ได้เจอเพื่อนใหม่หรือว่าจะได้เจอ
บอกสีโคลาโอเค
นอกจากนี้ยังได้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆในเกมแล้วก็ไปเก็บเลเวลด้วยกันใน dungeon แล้วก็ได้ฟาร์มของแดง dungeon เกมที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนได้สนุกกับการใช้ชีวิตในโลกเสมือนที่ทำให้เราสามารถทำอะไรก็ได้ของเขาในชีวิตจริงของเราความแบบชิวๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวละครให้หน้าตามีเอกลักษณ์ให้ดูดีกว่าก็ได้จะสร้างบ้านในฝันที่ชีวิตจริงของเราเป็นซื้อไม่พอก็ได้หรือว่าจะสร้างซิมที่หน้าตาเหมือนคนที่เราแอบชอบในชีวิตจริงแล้วก็พยายามที่จะวู้ฮูกับซิมตัวนั้นแต่ถ้าตัวซิมตัวนั้นปฏิเสธเหมือนกับในชีวิตจริงของคุณ จะทำอาชีพในฝันก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณมีเงินไม่พอที่จะซื้ออะไรที่คุณอยากได้คุณก็ต้องกดสูตรโกงเงินเหมือนกับที่ชีวิตจริงคุณพยายามจะโกงเงินจากภาษีประชาชนซึ่งเห็นผู้เล่น
โอเคเอาชีสไป ขอโทษที่คอยเงียบไป
ฉันต้องการจะเล่นกันอย่างดีใช่ไหมล่ะครับแต่จริงแล้วเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่แอบทำให้คุณกลายเป็นฆาตกรไม่เคยเล่น
เต้นอยากกินอะไร
เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่พยายามที่จะฆ่าซิมของตัวเองแล้วก็ทำลายรูปซิม
เอาเอาหน้าดินโอเค
อย่างเช่นการเผาที่ใจ
ทุกอย่างดูน่ากิน
การที่ไป
เรียบร้อยค่อยได้ไปอีกร้อยยี่สิบบาทน้องๆ
ซิมตัวนั้นโดนไฟฟ้า
ขอให้ไม่พักงานตลอดกาล
ที่สุดก็คือการที่ซิมของเราจะไปว่ายน้ำเนี่ยเริ่มเผาบันไดสระว่ายน้ำทิ้งเพื่อจะได้ให้ซิมของเราจมน้ำตายซึ่งเกม
ฮัลโหล คุณต้องการอะไร
จะฟังดูโหดร้าย
ขอสั่งไส้กรอกโอเค
แต่ประสบการณ์เล่น ว่าในชีวิตที่
น้องสนใจไส้กรอกหมูสามชั้นไหม
เกมที่ ที่เวลาเขาเล่นเกมนี้เนี่ยเขาจะสร้างซิมตัวนั้นขึ้นมาโดยเขาเนี่ยจะสร้างให้ซิมตัวนั้นเนี่ยตัวอ้วนแล้วก็ตัวจริงๆก็เป็นรูปซิมของ
ฉันรู้ โอเคนาดิน
หลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นคนนั้นก็จะสร้างห้องใต้ดินขึ้นมา
คุณเห็น
แล้วก็ให้คนเล่นอยู่ในห้องนั้นแล้วก็
ผมเป็นผี
เคลื่อนไหวไว้ให้กับเล่นของมัน หลังจากนั้นผู้เล่นก็จะให้ของเล่นวาดรูปไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนจนเขาเล่นเนี่ยได้รู้สึกขึ้นแล้วผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็ไปด้วย
อืมพิซซ่าหรือเครื่องดื่ม
ซึ่งรูปเหล่านั้นเนี่ยก็นำ
เอาสองอย่างเลยสิครับ
กับผู้เล่นมากมายแล้วผู้เล่นคนนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวของเขาโดยที่ซิมที่อยู่ในห้อง
มั่นใจในพิซซ่าชีส
เนี่ยก็จะคอยดูว่าในที่อยู่ในห้องใต้ดิน โอเค คุณอยากได้ประสบการณ์เกมมิ่งหรือเปล่า
คอยเอาไอ้ตีหมูนี่ออกก่อน
แรงชั้นนำที่ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมแบบธรรมดากลายเป็นแบบเกมเมอร์ที่ตัวไม่เคลียร์แบบไฮเทค
ไอ้นี่มันคือไอ้เรกเนียวชาร์ก
และ ผลิตภัณฑ์มากมายสำหรับประกอบ พี ซี เซ็ตการ์ดจอ Aorus
ทำไอ้ไรวะ
และเอ็กซ์ พี Master สิบสอง โนโลยีขุมพลังจาก อาร์ ดี เอ็น เอ ของ Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์
ค่อยเจอตัวเอง
บอร์ดรุ่น เอฟ ซี อาร์
แต่ละเรือ
อาร์ ที่ใช้ชิปเซ็ต เอ เอ็ม ดี ที่ทำงานได้รวดเร็วและทนทานใช้เล่นเกมทั้งวันไม่
ไอ้ไรมานี่
แต่คุณใช้แล้วที่มีโน้ตบุ๊กรุ่น Aorus สิบห้า พี ที่จะทำให้คุณเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับ high-end มากสถานที่ได้แบบไม่อั้นหรือหน้าจอรุ่น Aorus เอฟ ไอ สาม สอง คิว Gaming Monitor ที่มีรายละเอียดคุณภาพการแสดงผลมากกว่า Full เอช ดี สองเท่าและตอบสนองหนึ่งมิลลิวินาทีเหมาะกับการเล่นเกมที่ใช้ความเร็วสูง
ทุกอย่างดูน่ากินแป๊บหนึ่ง
ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Aorus ตามลิงก์ที่อยู่ใต้ description ด้านล่างได้เลย
ซาลามี่ ได้มาอีกยี่สิบ ไปกินไอ้ไร ชีส กินไอ้ไร ซาลามี่ อู้ เวลาอร่อยคุณเคยกินเวลาด้วยเหรอ โอ้ค่อยขอโทษ คอยไปทำหน้าที่อื่นดีกว่า คอยจะทำหน้าที่การส่งอาหารเอง ไอ้ไรวะนี่ เสบียงเลย นักมวยพิซซ่าคืออะไร อ๋อ คนใส่กล้องนี่เอง ไม่ธรรมดาคืออะไร สองพัน แพงจัดจัด ไอ้โยมีคนทำเงินตก ค่อยว่าคอยพักงานที่มาพื้นดีกว่า สวัสดีทุกคน ผมได้ยินเรื่องข่าวเชฟกาที่เขาหายตัวมาที่นี่ ผมก็เลยจะมาตามหาว่าเขาอยู่ไหน ซึ่งผมจะคิดว่าเขาจะไม่กลับบ้าน โอเคทุกคน ผมมีเอ่อที่วาดรูปสมัยอนุบาลผมด้วย โอ้เขาเอ่อช่างมันเถอะ ผมจะไปหาเขานะมืดแค่ไหนกันเชียววะไปเลย จุดระบายสีสมัยอนุบาลของคอย รถมอไซค์มันอยู่ไหนคอยมองบ่เห็นแต่ยังไงมันก็ไม่มืดอยู่ดีแล้วเว้ย ไปเลย ชุดระบายสีสมัยอนุบาล โอ้ไม่ไอ้นั่นมันเชฟที่คอยมาตามหานี่เหมือนว่าคอยเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นบ้าไปแล้ว ฉันกลัว เสียงไอ้ไรวะคอยเป็นคนเดียวแล้วไงที่เหลืออยู่ข้างล่างนี่นั่นนั่นไง มันอยู่นั้น ไปตามมัน Then three going up คอยไม่เห็นก็จริงแต่คอยมี Blockation สามจุดศูนย์ ไปเลยเฟรมไซ่า เอาไม่ เข้ามาแล้ว โอ้เขาไปกินตัวปลอมของผมอยู่ ผมคิดถูกจริงๆที่เอา เอ่อ เอ่อสีเทียนสมัยอนุบาลมา ผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้น้ำมันโบโบ ไม่ใช่ไปผมก็โดนซาไปเนี่ย โอ้ไม่น้ำมันตัวผมโอ้ไม่ผมตาย เออปวดขาซะเหลือเกิน ไม่ ช่วยผม เพื่อน เราโดนทรายคูจนหลังจะแสบไปเนี่ย เพื่อนใครบอกให้ตั้งศาลเป็นที่รกร้างวะ เพื่อนอย่าตอกฉัน อย่าตอก ไม่เพื่อน โดนตอก โอเคทุกคนภารกิจล้มเหลว เราตามหาเชฟอิตาลีอยู่นะไม่ได้ ภารกิจกำลังจะล้มเหลวแล้ว มีคนมาช่วยผมแล้วมีคนมาช่วยผมแล้ว ทุกคนภารกิจล้มเหลวเราตามหาเขาไม่เจอ ทุกคน นี่กลางคืนแล้วเหรอ ทุกคนผมจะไปตามหาไว้ที่อื่น เมืองกระจก โอเคทุกคนภารกิจ สำเร็จ เราค้นพบแล้วว่าเขาไม่มี เขาหายไปมาก่อน นี่เป็นสิ่งสุดท้ายของผม